ว่าเพียน
Er det noe annet oppi?
Det er sukker, salt og fiskesauce. อืมอืมสมอืม <laughs> อ๋อสม Jeg bærer her.
Hmm.
Hallo! Hei, Johannes. Bare, jeg har ikke plass å holde det.
Under hele greia.
Oi.
Ja. Jeg må klare meg. Jeg ikke skrape ned.
Ja, ja.
Jeg må ta framme da, klarer du å løfte framme?
Hvorfor står det N på han? Pappa? Hvorfor står det N på han?
Vent nå.
Hæ?
Nei, nei. Opp. Opp.
Akkurat det.
Ja, fikk deg sjøl. Kan du det?
Ja, men litt lenger fram.
<laughs> อันนี้ไม่มีแดดแต่ว่าไม่มีฝน แล้วก็พาชมสวนค่ะ สวนดอกไม้ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะคะ ไม่มีดอกไม้แล้ว ดอกไม้หมดแล้วค่ะ ตอนนี้จะเป็นผลไม้แล้วนะคะ พาชมผลไม้กันค่ะ นี่แหละโอ้ยเสียผมอะ
Hæ? Å ja. Jeg trodde det.
<laughs> ดู อันนี้ลูกพลัมเรายังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ลูกพลัมเราประมาณ ประมาณนี้ ยังรอ ที่อื่นเขาสุกแล้วแต่ของเรายังไม่โตนะคะ ของเราจะท้ายๆเพื่อน สุดท้ายเพื่อน อันนี้ถ้าบ้านเราก็เรียกมะยมนะคะ อันนี้มะยมเริ่มสุกแล้วสมักกะเริ่มสุกแล้ว อืมหวานแล้ว
Mm.
เปรี้ยวอมหวาน
Det var god.
อืม นี่เริ่มเปรี้ยวอมหวานนะคะ ดู ดูลูกมัน อืมเดี๋ยวก็เก็บค่ะ เก็บเก็บเก็บเถอะก่อนที่เราจะเก็บตัวนี้เรามาเก็บตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว
Ja.
อันนี้ Risbær Jonas vi skal plukke risbær หลังจากที่เราไปเที่ยวกลับมานะคะ เรามาดูต้น ต้นริปส์มันก็เริ่มร่วงแล้ว เพราะว่าเราไปเที่ยวมามัน มันเริ่มสุกแล้ว นี่เราก็ก็จะเหลือให้เราได้กินนิดหน่อยนะคะ
Mm.
อืม อืม เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เปรี้ยว อร่อยน้ำลายแตกนะ อืม
Mm.
อืมอร่อย อร่อยไหม
Mm.
เอา
Det er godt.
อร่อย
Det blei.
แซ่บหลาย <laughs> มากินส้มมากินหมักส้มมันก็จะอืมดกมาก บักเมา บักเมานอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะเบิ่งบักเมานอร์เวย์อืมแซ่บส้มเปรี้ยว เปรี้ยวหวานนิดนิดเก็บเลยจ้ะเก็บลูกมันเหลือประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่าที่เหลือ นกเอาไปกินแล้วค่ะ นี่นะคะ นกเอาไปกินแล้วใช้ใช้กรรไกรแม่ก็ใช้มือเหมือนเดิมค่ะ มือเหมือนเดิมได้ยินเสียงน้ำทะเลไหมเสียงคลื่น เสียง คลื่นซัดสาด
Mamma, se. Der er hansken min.
นู่นอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้ตรงเป็นทะเลนะคะ ข้ามฝั่งถนนตรงนู้นเป็นทะเล เสียงคลื่นซัดสาด
Det er rart å få bruke den maten når man mat i den.
ยะยะบางอันก็ยังไม่สุกดี แต่ว่าเราต้องเก็บเพราะว่านกเอาไปกินเยอะแล้ว
Mm, saksa var vanskelig å få opp.
อืม
Og så ligger det igjen de små saksene bedre.
อืม Ja, kom. Hele. บักเมาบักเมาบักเมานอร์เวย์ <laughs> กินบักส้มเฮ็ดกินส้มแล้วจะเฮ็ดน้ำผลไม้ก็แซ่บแซ่บด้วยนี่ใส่ผลไม้สองโลน้ำตาลใส่น้ำตาลโลนึงจังสิแม่จัดแล้วก็ แล้วก็นึ่งนึ่งเอาแตะน้ำมันเห็นไหม
Det.
เก็บบักเมาพ่อแม่พี่น้อง เก็บบักเมานอร์เวย์ กินส้มแซ่บแซ่บเลย น้ำ น้ำตาลเกลือ พริกป่น ผงชูรสเนี่ย น้ำปลาใส่หนูใส่หลายๆนี่สดกิน เพราะว่ามาน้ำลายแตก
Går det? Fugl?
โอ้ยดกมากตรงนี้นะคะดกมาก
Nei, for De smaker det samme.
Ja, plukka.
Bare de er hardere, og de er mjukere.
Ja, det står litt større.
Mm.
พอมีพี่น้องเฮาได้เก็บหนึ่งต้นนะจ๊ะได้ประมาณเกือบสองโลเนาะ หลังจากอันนี้เฮาเก็บต้นริปส์แบร์ ต้นมะเมาเมาฝรั่ง นี่ต้นมะเมาฝรั่งกับเป็นต้นมะยมฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเฮาเก็บได้แล้วเดี๋ยวเฮามากินส้มให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ หลังจากเหลือจากนกกินนี่นี่ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ มากินส้มแข่งกัน
Er det noe annet oppi?
Det er sukker, salt og fiskesås. อืม นี่เรากินแข่งกันนะคะว่า Hvem konkurranse, hvem skal spise av først? Taman?
Nei.
<laughs> Kanskje det?
Jeg vil spise litt av de.
อื ม มึงเป็นไงบ้างกินส้ม
Mm.
อืมอืม อืม
Var det?
อืม อืม อืมอืม อืมส้ม อืม <laughs> เออส้ม ส้ม
Ah.
คำใหญ่พ่อแม่พี่น้อง กินน้ำกัน หมักเมา หมักเมาน้ำปลา คำยังไงพ่อแม่พี่น้องอีกคำหนึ่ง กินบักเมาเส้นน้ำปลาหวานพริกน้ำปลาหวาน อืม อืม พอเลยไปเอาเนี่ย
Det var sur.
กินบักส้ม อืม เอาลูกไส้เก่งกว่าเมีย กินเบ่หรอ ลูกไส้เก่งกว่าแม่กินเบ่หรออ้าวมาสายัน ฮ่าดูฟุต
Mm.
แม่ไม่พริกเผ็ด
Å, det var sur.
อืม อืม
Det var veldig sur.
เปรี้ยว บอกเปรี้ยวมาก แม่บอกเปรี้ยวมาก
Mm.
อยู่ในสูตรเปรี้ยวมาก
Mm.
เปรี้ยวมาก
Hva betyr det?
Sur, veldig sur.
Ja.
อืม อืมถ้ากินส้มจ้ะมื้อเนี่ย อืม กินแพ้ลูกไส้ ลูกไส้กินหมดก่อน มื้อนี้พาเก็บบักย่อม นี่พาเก็บบักย่อมฝรั่งค่ะ กับบักเหมาฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เก็บมากินส้มอยู่ในสวนหน้าบ้านนะของจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Udon in Norway เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนสุดท้าย อืม กินหมด